เปิดตัวด้วยฉากใหม่นะครับผม ล็อกอินกิจกรรมครบสองปีนะครับผมได้ตั๋วมา แล้วผมก็ไปกาชามานะครับ ได้ตัวนี้มานะครับผม อ่าบรรลุเก็บไม่ได้ โอเค
報酬があるみたいですよ。
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมครบรอบสองปีมีอะไรกันบ้างนะครับผม โอ้ แจกกระจุดกระจุยกระจาย เสียอย่างเดียวคือเรามีครบแล้วนี่สิ ได้อะไรมา อ้าว ไม่เห็นมีเลย อ๋อ อันนี้ขึ้นดาวพอดี เรียกว่าแจกจูใจครับ อันนี้ก็แจกเหรอ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อัน ได้ห้าดาวเฉยเลย ปลดล็อกครับ ปลดปล่อยความรักนะครับผม นี่ของดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำ ฮาร์ดเจ็ตกันเลเวลเต็มกับตัวของ อีเกิลอีกทีแล้วกันเนาะ มีอะไรอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนนะ โอ้โห X สองร้อยสิบชิ้น แจกอะไรขนาดนี้ X กันอยู่ไหน แปดสิบหกชิ้นครับ แกลเลอรี่การ์ดใหม่นะครับผม Sparkman Deal ผมขอทำอะไรที่ค้างก่อนในตอนตอนเช้าก่อนนะ ยังไม่ได้ทำนะครับ โอเค สามดาวแล้วนะครับ ดูซิว่ามีไอเทมวิจัยใหม่ไหมนะครับผม ก็ยังไม่มีนะครับผม ยังเหมือนเดิม โอเค ไปดูในประกาศกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ Guild System Follow Up นะครับผม อัปเกรดได้แล้วนะครับ นี่ Energy Pillar นะครับผม มีค่าพลังที่ต้องอัพแรงกิลนะครับ ซึ่งอัพแล้วจะได้อะไรนะครับผม นี่ก็อัพไปเรื่อยๆ หนึ่งถึงหก ดาว เลเวลหก ก็มีอัพเลเวลในการตีนั่นเองได้ของมานะครับ คือถ้าเกิด rank ดี กิลดีน่าจะดีไปด้วยนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่า ระบบกิลนะครับผม อันนี้ผมก็เล่นจบแล้วนะนะครับผมก็ส่วนใหญ่ผมก็ตีสักประมาณสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กาชาใหม่นะครับผมนี่กาชาครบรอบสองปีสุ่มนะครับผมเราจะเก็บเอาไว้นะนะครับถึงวันที่ยี่สิบเมษาเราก็ค่อยเปิดทีเดียวแล้วกันนะครับผมเพื่อให้มีโอกาสมากสุดๆนะครับ ตัวที่ผมมุ่งเป้าไว้ก็คือไอริสนะครับผมยังไม่ได้สักทีเก็บตั๋วเอาไว้นะครับจนครบสิบสี่วันแล้วเราค่อยมาเปิดทีเดียวนะครับอยากรู้จะได้อะไรเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็บิย่านะเดี๋ยวเรามากดกันนะครับ
報酬があるみたいですよ。
สิ่งต่อไปที่เราต้องดูคืออ่าอันนี้ผมก็จะกดเข้ามาอีกแล้วนี่ครับอัปเดตครับผมมีอะไรอัปเดตบ้างอีเวนต์อัปเดตนี่ Summon the Dark Blue Hunter นะครับผมแล้วก็เล่นเป็นเวลาสิบวันได้ของตามนี้นะครับ X D I นะครับผมแล้วก็ Rank Guild นะครับอัปเดต Adjustment Original Guild นะครับผมมีการ์ดใหม่ขึ้นมา New Reward ของ Donation Box ก็คือกล่องกล่อง Donate เปลี่ยนไป Challenge ปลดล็อกอีกแล้วเหรอโอ้มามีอะไรให้เล่นอีกแล้วนะครับผมไหนไปดูซินี่ไงโอเคแล้วก็เจอตัวโหดด้วยนะครับอ่าโอเคเราก็รู้แล้วมีอะไรอัปเดตบ้างกิจกรรมตรงนี้มีอะไรเพิ่มไหมจาขอบตรงนี้ก็เป็นร้อยร้อยหกสิบใช่ไหมโอเคงั้นเราก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมดีกว่านี่รางวัลที่ของที่แจกนะครับผมก็จะเป็นสะสมแต้มกันไปนะครับโอเคแล้วก็ตัวที่ได้ boost damage คือเซโร่โอ้มีปืนมีดาบผมมีครบเลยอันบนนะครับผมผมสามารถได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะแต่อาจจะได้ถึงร้อย ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมมีบีย่านะครับซึ่งอันนี้เรากดไม่ได้แล้วเราจะไปกาชากันสักประมาณ สองพัน เม็ดนะครับเพราะว่าผมกดพันเม็ดไปแล้วได้ตัวนี้มาก่อนลุยเลยเกลือแน่นอนเพราะว่าเราได้เกรดมาแล้วครับเป็นตัวละครที่ผมอยากได้พอดีไงแล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเกลือแหละรอบนี้สองพัน เมตรมาตรฐานครับบวกพันเมตรของเกรดก็น่าจะได้พอดีนี่เป็นไงล่ะมีหลอกมีหลอกครับ S ได้ S หนึ่งอันซ้ำนะครับผม พอแล้ว ได้ปืนซ้ำด้วยนะครับ โอเค พอแล้วนะครับ เราไม่ทำเพิ่มแล้ว เราไปเล่นกิจกรรมกันดีกว่า ผมจะได้ไปเก็บเวลาไปถ่ายคลิปในส่วนของ ใช้ปืนให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนนะ อ๋อปืนนี้ โอเค ก็ถือว่าได้ร้อยได้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว แล้วผมจะเล่นเกรดเก็บตัวของ อ่า แกลเลอรี่ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องเล่นเกรดแกลเลอรี่ให้ครบร้อยด้วยไง โอ้ ฉากสวย
さあ、プレイヤーさん。
เจอโปรแกรม hunter ของบีย่าแล้วนะครับผม เขาอายที่จะให้โดนตรวจละเอียดก็เลยให้มาที่นี่แทนนะครับ
そうそう。とりあえず。
พูดง่ายคือเนื้อเรื่องนี้ครับ จะทำให้ตัวของบีย่ากลายเป็นโปรแกรม hunter นั่นเองนะครับ และเขาก็เกิดจากซีโร่นั่นเองครับผม
そうそう、私の目に狂いはあります。さあ、張り切っていきましょう。
ภารกิจคือ หาประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่ เก้า ชิ้นนะครับ โอเค เราลองไต่ดูฮะ จะบอกว่าตัวละครนี้ครับ เกรดเนี่ยเก่งมากเลยนะ ท่าของเขาเจ๋งมากนะครับ
とりあえず。え？決まってるでしょ。
ความทรงจำของบีย่านะครับผม โอเค เราก็ไม่มีอะไรครับ แค่ไปเก็บความทรงจำของบีย่าทั้งเก้าชิ้นนั่นเอง มา
いきますよ。
หนึ่งชิ้นแล้ว ปัญหาคือรอบแรกที่เราเล่นเราจะไม่รู้ไงว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ดังนั้น โอ้ อันนี้ขึ้นไม่ได้เลยฮะ ก็จะลำบากตรงนี้นิดนึงแหละ ในการหานะครับ ขึ้นไม่ได้ด้วย สอง สาม สี่ โอเค เท่าที่ดูน่าจะเก็บไม่ยากนะ เฮ้ย อ๋อ ขึ้นลิฟต์ อย่าบอกนะว่าขึ้นลิฟต์ไปแล้วมีของซ่อนอยู่ตรงลิฟต์เนี่ย คือเซ็งเลยนะ ท่านี้โหดมากผมบอกเลยแบบเจ๋งมาก ชอบมากตัวท่านี้ครับ มันเป็นท่าแบบกวาดสนามได้ดีมากครับ เนี่ย เห็นไหมว่าแล้วมันต้องไหลตามทางมานะครับ ตามสไตล์ Rockman X คือเหมือนลิฟต์มันกำลังขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้าศัตรูมีสตันนะ รับรองสนุกสนาน หกชิ้นแล้ว กลับมา
プレイヤーさん。
決まって。
เป็นห่วงบีย่างั้นเหรอ บีย่าเก่งจะตายนะครับผม
私の見たですか。
อ้าว ก็คือรวบรวมความทรงจำให้กลายเป็น hunter นะครับผม ให้กลายเป็นตัวละคร โอเค หกชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องมาหาอีกสามชิ้นนะครับ ชิ้นที่เจ็ดครับผม ตรงนี้มีทางไปไหมไม่มี ชิ้นที่เจ็ดแล้วนะ อีกสองชิ้น อีกสองชิ้น หากันไป ชิ้นที่แปด อืม ต้องขึ้นใหม่ด้วยนะ ไกลขึ้นยากด้วยสิ โอเค ต้องขึ้นลิฟต์สามชั้นนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ล่วง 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 ลงช่องผิด ฮา เจอแปดชิ้นแล้วครับ ชิ้นที่เก้าอยู่ไหนมา ผมว่าครบแหละ มันไม่น่ามีอะไรหรอก ไม่มีตรงนี้ไม่มี โอเค ชิ้นที่เก้าครบสักที อ๋อ ล่วงล่วงล่วง ไอ้ปัญหาเครื่องร้อนแล้วมันกดไม่ค่อยติดเนี่ย ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ตอนเนี้ย เก้าชิ้นแล้วก็ไปลุยบอสเลยดีกว่า Warning Warning เจอกันอีกแล้วบีย่า พร้อมจะเป็นโปรแกรม hunter หรือยังมา
あれ？
มาเอาจริงแล้วครับผมบีย่าเอาจริง ยังเป็นผู้เล่นปริศนาเหมือนเดิมนะครับ อย่างเจ้าเนี่ยยิงกระสุนลูกเดียวก็ตายแล้ว จบแล้ว
さすが。とりあえず。
そうです。
ああ、
えへへ、そう。
ああ、俺をずっと。
いやー。
เหมือนจะมี story อะไรสักอย่างที่เขาต้องตายไปนะครับผม
そうさ。
อ่า เขาก็บอกเขาจะเขาจะต้องตายไปแล้ว
こんにちは。あーそう。ほら。
แต่ตัวเองจะหายไปนะครับผม
ふふふ。じろじろ。
まあまあまあ、まあ、そういうことだ。
นี่กลับไปเป็นเพื่อนเล่นกับสองคนนั้นนะครับผม โดว่ากับแองจี้นะครับ
あ、あの、
大丈夫です。
あ、あの、それは外しといてもらえる。
เยี่ยมยอดนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับ เคลียร์แบบไม่มีอะไรนะครับผมง่ายๆ ก็คือเก็บเก้าชิ้นธรรมดานะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเส้นตรงเนอะเดินตรงไปอย่างเดียวไม่มีอะไรนะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็น่าจะเป็นคลิปถัดไป ผมว่าน่าจะผมจะไปเล่นไอ้นี่นะ ชื่ออะไรนะ อ่า ท้าดวล
あるみたいですよ。
จาขอบ เรียกว่าจบไปแล้วกับกิจกรรมนี้นะครับผม เอาผิด ซัมมอนฮันเตอร์สีเทาดำนะครับผม อ่า ก็เรียกว่าความยากแปดนะครับ ก็เล่นกันไปฮะ ฟาร์มของกันไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ น่าจะหมดเท่านี้แหละครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม อันนี้อะไรอะ คูปองพิเศษที่สามารถเปิดฉลองแคปซูลสองปีได้ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวน่าจะมีเรื่องนึงที่ยังไม่ได้ทำเหรอ แล้วกดรับตรงไหนอะ เออ มัน มัน มันไม่ให้กดรับ เพราะอะไรนะ เพราะอะไรเต็มอะ อ๋อ เพราะ Energy อี พี เต็มนะครับผม ผมขอผ่าน อี พี ทีนึงก่อนแล้วกันนะ เพื่อเราไปรับของครับ โอเค แล้วเราไปเกิดเปิดกาชากันดีกว่า นี่ อันนี้นี่เอง โอ้โห สุ่มสิบครั้งรอบที่หนึ่งการันตีอาวุธ S หกกับเก้าตัวละคร S นะครับผม มา น่าจะแจกทุกวันนะ อันนี้ครับ แต่เราเปิดเลยดีกว่า ทุกวันนะครับผม มันต้องอาวุธ S แน่นอนอันนี้ แต่เผื่ออะไรได้มากกว่านั้นนะครับ เป็นการปิดท้ายคลิปอย่างสวยงามนะครับผม กาชากันรัวๆ หนึ่ง S แน่นอน มันคือของซ้ำ เย้ ก็ได้เก้าร้อย พอยต์อะครับ สบายๆฮะ โอเคครับ จบอย่างสวยๆนะครับผม อ่า ก็สำหรับคลิปหน้าไปเจอกันที่ท้าดวลกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ